วันนี้นะคะพามาดูแอป innovestx โฉมใหม่ เพิ่มฟีเจอร์น่าใช้งานเพียบ ลงทุนหุ้นนอกได้ง่ายขึ้น มีตลาดให้เลือกมากที่สุดนะคะ จะมาพร้อมกับข้อมูล และเครื่องมือช่วยลงทุนมาตรฐานสากลที่ติดมากับแอปเลยนะคะทันลองใช้แล้วชอบมากๆ และเชื่อว่าจะถูกใจเพื่อนๆนักลงทุนแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันนะคะในช่อง Than Money Trick แอป innovestx จากบริษัทหลักทรัพย์ในกลุ่ม SCBX ครั้งนี้อัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่ครั้งใหญ่นะคะบอกเลยว่าตัวแอปเนี่ยมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ เหมือนกับเราได้ใช้งานแอปดังๆของนอกเลย เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบในการลงทุนหุ้นนอก รับรองว่าจะได้ประโยชน์แบบเต็มๆค่ะจุดหลักๆที่พัฒนาเพิ่มขึ้นมาในครั้งนี้นะคะบอกเลยว่ามีหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเทรดหุ้นนอกได้ 23 ประเทศ 31 ตลาดนะคะจะช่วยเพิ่มทางเลือกในการลงทุนได้หลากหลายยิ่งขึ้น รวมถึงมีข้อมูลและเครื่องมือที่ช่วยในเรื่องการลงทุนให้เราแบบครบครัน ใช้งานในแอปได้แบบฟรีๆนะคะตรงนี้ไม่ต้องพึ่งแพลตฟอร์มอื่นให้ยุ่งยาก จะช่วยให้การตัดสินใจลงทุนเนี่ยมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น และตัวแอปโฉมใหม่นะคะบอกเลยว่าน่าใช้งานมากกว่าเดิม ดูทันสมัยมากขึ้นเหมาะกับการลงทุนในยุคนี้เลยค่ะเดี๋ยวท่านนะคะจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันจะได้เห็นภาพกันมากยิ่งขึ้น ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องนี้เอาไว้ และเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก innovestx กันแบบสั้นๆก่อนค่ะ innovestx นะคะเป็นแพลตฟอร์มการลงทุนที่รวบรวมสินทรัพย์ทุกประเภทเอาไว้ในแอปเดียว เรียกว่าครบที่สุดในไทยเลยก็ว่าได้นะคะ มีให้เราเลือกลงทุนครบทั้งหุ้นไทย ตราสารหนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกองทุนรวม และหุ้นต่างประเทศเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากๆเลยค่ะ โดยบริษัทที่ให้บริการแอปนี้นะคะก็คือบริษัทหลักทรัพย์ innovestx จำกัดที่อยู่ในกลุ่ม SCBX หรือไทยพาณิชย์ที่มีความน่าเชื่อถือสูง ณ วันนี้ innovestx เนี่ยเขามีลูกค้ามากกว่า 1 ล้านรายแล้วค่ะเดี๋ยวเรานะคะเข้ามาดูกันต่อเลยดีกว่าว่า innovestx เนี่ยลงทุนอะไรได้บ้างค่ะ สินทรัพย์แรกที่ลงทุนได้นะคะก็คือหุ้นและ ETF ต่างประเทศ สามารถลงทุนในตลาดที่น่าลงทุนได้ 23 ประเทศ 31 ตลาดทั่วโลก ทั้งสหรัฐ ฮ่องกง ยุโรป และเอเชีย นับว่าลงทุนได้หลายตลาดมากที่สุดในขณะนี้เลยนะคะ โดยมีบริษัทชั้นนำให้เลือกมากกว่า 10,000 บริษัททั่วโลก สามารถซื้อขายได้เองในที่เดียวบนแอป innovestx ซึ่งทำให้สะดวกต่อการตัดสินใจลงทุนมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ innovestx เขาไม่มีค่าธรรมเนียมในการแลกเงินไปสกุลต่างประเทศ และยังฟรีค่าธรรมเนียม W8BEN อีกด้วยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนักลงทุนจะต้องเสียค่าธรรมเนียมถึง 2,000 บาทต่อ 3 ปีปฏิทิน เพื่อที่จะไปลงทุนในตลาดสหรัฐอีกด้วย แต่ตรงนี้ innovestx เขาให้ฟรีไปเลยค่ะนอกจากหุ้นและ ETF ต่างประเทศแล้วนะคะ ก็ยังมีกองทุนรวมให้เลือกลงทุนได้ครบทุกบลจ.
กองทุนต่างประเทศรวมถึงหุ้นไทยก็มีนะคะโดยแอปใหม่นี้เพื่อนๆสามารถดูพอร์ตรวมทุกสินทรัพย์ได้ง่ายๆในที่เดียวบอกเลยว่าสะดวกมากๆนะคะใครที่สนใจสามารถโหลดแอปมาใช้งานกันได้หรือถ้าใครใช้งานแอปอยู่แล้วนะคะก็สามารถอัปเดตโฉมใหม่ได้เลยค่ะถัดมานะคะท่านพาเพื่อนๆเข้ามาดูกันต่อเลยดีกว่าว่าแอป innovestx ปรับโฉมใหม่มีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะต้องบอกว่าแอป innovestx นะคะมีการพัฒนาขึ้นเยอะมากๆมีจุดที่น่าสนใจแล้วก็จุดที่ท่านชื่นชอบเนี่ยหลายจุดเลยท่านเชื่อว่าเพื่อนๆที่ได้ลองใช้งานกันแล้วน่าจะเข้าใจและรู้สึกว้าวเหมือนกับท่านนะคะแต่สำหรับวันนี้ท่านขอสรุปเป็น2จุดหลักๆนะคะแบบเน้นๆเลยเป็นจุดที่ท่านใช้งานแล้วรู้สึกชอบรู้สึกถูกใจมากๆก็เลยอยากจะสรุปให้เพื่อนๆฟังนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคืออะไรดียังไงและจะช่วยเรื่องการลงทุนของเราให้เป็นมือโปรมากขึ้นได้ยังไงค่ะจุดแรกเลยนะคะก็คือแอปใหม่น่าใช้งานยิ่งกว่าเดิมพอเราเข้าแอปมาแล้วนี่เป็นยังไงกันบ้างคะเหมือนอีกจักรวาลหนึ่งเลยอันนี้หน้าจอของท่านเองนะคะท่านใช้งานจริงเข้าใจแล้วว่าทำไมเวลาที่เขาเปิดตัวแอปใหม่เนี่ยเขาถึงใช้คำว่าจักรวาลใหม่แห่งการลงทุนรูปแบบหน้าจอปรับเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะเป็นแบบ dark mode ที่หลายๆคนน่าจะชอบเหมาะกับนักลงทุนเพราะสบายตากว่าดูเหมือนแอปนอกเท่ๆนะคะ mood เหมาะกับการลงทุนดูโปรล้ำๆและที่สำคัญใช้งานง่ายมากค่ะอยากจะบอกว่าทันนะคะชอบหน้าตาแอปแบบนี้มากตรงนี้ถูกใจจริงๆนะคะเห็นเว็บแรกรู้สึกถึงความตั้งใจของทาง innovestx เลยนะคะที่เขาออกแบบมาแอปสวยงามแล้วก็น่าใช้งานรวมถึงมีฟีเจอร์ใหม่ๆออกแบบมาให้เราได้ใช้งานกันเพียบเลยสมแล้วนะคะกับที่เขาบอกว่าแอปนี้ออกแบบโดยนักลงทุนเพื่อนักลงทุนจริงๆค่ะหลายๆฟีเจอร์ที่ใส่มานะคะเขาคิดมาแล้วว่าเป็นประโยชน์กับนักลงทุนจริงๆไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมืออาชีพก็สามารถใช้ประโยชน์ได้แบบจัดเต็มโดยเฉพาะด้านหุ้นต่างประเทศจบในแอปเพียงไม่กี่คลิกก็ได้เป็นเจ้าของธุรกิจระดับโลกกันแล้วนะคะอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่มีการปรับปรุงการใช้งานมากที่สุดในการพัฒนาแอปครั้งนี้เลยนะคะเดี๋ยวท่านจะพาเข้าไปดูแบบละเอียดในหัวข้อถัดไปค่ะและจุดที่2นะคะก็คือข้อมูลสินทรัพย์พร้อมให้วิเคราะห์และลงทุนได้ในแอปเดียวนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านชอบมากที่สุดในการพัฒนาแอปครั้งนี้เลยบอกเลยว่าจะตอบโจทย์กับนักลงทุนมือใหม่และนักลงทุนมืออาชีพนะคะเราจะได้ใช้ประโยชน์แบบจัดเต็มอย่างแน่นอนเพราะทาง innovestx เขาเชื่อว่าการลงทุนที่ดีและยั่งยืนนะคะจะเกิดจากการที่เรามีข้อมูลความรู้เพียงพอต่อการตัดสินใจและการจับจังหวะโอกาสที่เหมาะสมค่ะ innovestx นะคะเขาเลยทั้งรวบรวมวิเคราะห์และเสิร์ฟให้ครบนะคะตรงนี้เราไม่ต้องเสียเวลาไปหาข้อมูลจากหลายๆที่นะคะรวมถึงไม่ต้องเสียเงินในการไป Subscribe เพื่อให้ได้ข้อมูลหรือว่าเครื่องมือการลงทุนมาเพราะทาง innovestx เขาเตรียมเอาไว้ให้ใช้งานในแอปเลยแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเดี๋ยวท่านพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันค่ะเมื่อเพื่อนๆกดเข้ามาที่หน้านี้นะคะก็จะมีสินทรัพย์ต่างๆมากมายตรงนี้เราลองดูว่า เราสนใจในหุ้นตัวไหนนะคะ แล้วก็ลองกดเข้าไปดูกันทันขอยกตัวอย่างเป็นหุ้นตัวนี้ละกันนะคะ เป็นของ Amazon ว่ากดเข้าไปแล้วนะคะ ในแต่ละหน้าจะเจออะไรดีๆบ้าง บอกเลยว่าสะดวกในการใช้งานจริงของนักลงทุนแบบสุดๆเลยค่ะ พอกดเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะเจอหน้านี้กับกราฟแท่งเทียนยอดฮิตจาก Trading View นะคะ ตรงนี้จะช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์กราฟผ่านแอปได้เลย ใครที่ชอบใช้เครื่องมือวิเคราะห์กราฟ หรือว่าอยากจะลองวิเคราะห์แบบมือโปร ในแอปก็มี indicator นะคะ ตรงนี้มี indicator ให้เราเลือกใช้มากมายนะคะ ใครที่อยากจะใช้ indicator พื้นฐาน อย่างเช่น moving average นะคะ RSI MACD หรืออื่นๆ อีกมากมาย ตรงนี้มีหมดนะคะ เอาไว้ดูเทรนด์ดูโมเมนตัมของหุ้นตัวที่เราสนใจ เราสามารถใช้กันได้แบบฟรีๆเลยค่ะและในหน้าถัดมานะคะก็คือ overview เป็นข้อมูลภาพรวมของบริษัท ว่าบริษัททำอะไรราคาหุ้นตอนนี้เป็นยังไงนะคะ เวลาที่เราสนใจหุ้นตัวไหน เพื่อนๆเข้ามาตรงนี้จะได้ข้อมูลที่สำคัญ และยังมีราคาเป้าหมายหรือว่า target price ที่นักวิเคราะห์ให้เอาไว้นะคะ ตรงนี้เพื่อดูเป็นแนวทางได้เลยนะคะ อย่างเช่นใครอยากจะหาหุ้นเอาไว้ถือยาวๆสักหนึ่งตัว เพื่อนๆลองดูว่ามี upside เท่าไหร่ ถ้า upside อยู่ในระดับที่เราพอใจก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการลงทุนได้มากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงมี revenue breakdown หรือการแจกแจงแหล่งที่มาของรายได้บริษัทที่เป็นข้อมูลที่นักลงทุนอยากรู้ เพื่อเอาไว้ใช้ในการวิเคราะห์ต่อนะคะ เราจะได้ทำความเข้าใจบริษัทให้ชัดเจนก่อนที่เราจะลงทุนค่ะ และถัดมาในหน้านี้นะคะ ก็จะมีมุมมองมีความเห็นนักวิเคราะห์จาก innovestx ให้ด้วยนะคะ รวมถึงมี Factor Radar บอกว่าหุ้นตัวนี้เด่นด้านไหนนะคะ อย่างใครอยากหาหุ้นเติบโต หรืออยากหาหุ้นที่จ่ายปันผลเพื่อนๆเข้ามาหาดูกันได้นะคะ ข้อมูลตรงนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจ แล้วก็ความแม่นยำในการตัดสินใจลงทุนค่ะ ซึ่งข้อมูลวิเคราะห์ตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นจุดที่พิเศษมากๆ ท่านอยากให้ทุกคนได้ลองใช้งานกัน เพราะว่าทาง innovestx นะคะ เขาได้มีการนำ Quant มาช่วยวิเคราะห์พื้นฐาน และปัจจัยหลาย ๆ อย่างของบริษัทที่นักลงทุนมักจะใช้ในการพิจารณานะคะ อย่างเช่น งบการเงิน หรือว่าการนำสินทรัพย์ไปใช้ประโยชน์เป็นต้นค่ะ โดยจะนำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์นะคะ แล้วทำเป็นสกอร์ออกมาแบบนี้ จะช่วยให้นักลงทุนได้มีข้อมูลในมือ ไม่ต้องเสียเวลาไปหาเองค่ะ และยังมีข้อมูลพื้นฐานของบริษัทด้วยนะคะ ผู้ถือหุ้นรวมถึง Key Ratio ต่างๆ ให้เราดูนะคะ อย่างเช่น PE PB ที่จะช่วยให้เราสามารถประเมิน valuation ของบริษัทได้ นอกจากนี้ยังได้เห็นข้อมูลการจ่ายปันผลของบริษัทนะคะพอดีหุ้นตัวที่ทันยกตัวอย่างไม่มี ขอขึ้นภาพหุ้นอีกตัวแล้วกันนะคะ ตรงนี้จะเหมาะมากๆสำหรับใครที่เป็นสายลงทุนในหุ้นปันผล เพราะตรงนี้มีข้อมูลให้หมดทั้ง dividend yield ประวัติการจ่ายปันผลวันขึ้น XD ตรงนี้ก็มีให้ครบค่ะ และในหน้านี้นะคะก็จะมีตัวชี้วัดทางเทคนิคให้เป็นเหมือนข้อมูลสำเร็จรูป เราเอาไปใช้ได้เลยดูได้เองแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ เราจะรู้ได้ว่าเทรนด์ของหุ้นตัวนี้เป็นยังไงนะคะ ดูจากเข็มได้เลย เช่น มีการเทขายมากเกินไปนะคะ เข็มก็จะไปอยู่ที่ oversold หรือมีการซื้อเยอะเกินไปก็จะไปอยู่ที่ overbought นะคะ เอาไว้เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อหรือขายหุ้นตัวนั้นๆนะคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือหุ้นตัวนี้อยู่ในเทรนด์ขาขึ้นหรือขาลงตรงนี้ดูได้เหมือนกันนะคะ จากแนวโน้มภาพรวมของ moving average ค่ะ และในหน้าสุดท้ายนะคะ ในหน้าของ News ก็จะมีข่าวเฉพาะเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นให้เราด้วย เป็นข่าวจากทางรอยเตอร์ที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะคะ ปกติเราจะต้องเสียเงินในการ Subscribe หากเราต้องการจะติดตามข่าวจากผู้ให้บริการระดับโลกแบบนี้นะคะ ที่อาจส่งผลต่อสินทรัพย์ที่เราลงทุนอยู่ แต่ครั้งนี้ innovestx เขาจัดมาให้เราอ่านกันแบบฟรีๆในแอปเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทั้งข้อมูลและเครื่องมือที่อัปเดตมาให้ในการปรับโฉมใหม่ครั้งนี้ บอกเลยว่าว้าวจริงๆนะคะ เมื่อก่อนจะลงทุนสักทีอาจจะต้องเข้าหลายแอป ดูข้อมูลหลายที่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ innovestx แอปเดียวจบ ครบทุกเรื่องลงทุนนะคะ โดยเฉพาะการลงทุนในหุ้นต่างประเทศนี่ถือว่าพร้อมมากๆค่ะบอกเลยว่าแอปนี้นะคะพัฒนามาได้มาตรฐานระดับโลกเหมือนแอปเทรดหุ้นในต่างประเทศล้ำๆที่ทันเคยใช้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะในแอปก็ยังมีการพัฒนาและเพิ่มฟีเจอร์มาอีกหลายๆจุดที่น่าสนใจเลยนะคะ อย่างเช่นมีข้อมูลภาพรวมแต่ละตลาดนะคะ ตรงนี้จะช่วยให้เราเห็นเทรนด์ได้ง่ายขึ้นในแท็บ Markets ค่ะและยังมีแหล่งรวบรวมไอเดียการลงทุนนะคะ ตรงนี้มีให้เลือกทุกสินทรัพย์ เพื่อนๆเลือกเอาเลยชอบแบบไหนนะคะ ความรู้แน่นๆเลยที่เมนู Invest Ideas ค่ะ รวมถึงยังมีข้อมูลข่าวสารนะคะ ตรงนี้อัปเดตเสิร์ฟให้เราทุกเช้าในเมนู Cafe Invest อีกด้วยค่ะ ทันเชื่อว่าเขาตั้งใจอยากให้นักลงทุนตัดสินใจลงทุนไปพร้อมกับการเรียนรู้ผ่านข้อมูลที่ครบไปพร้อมๆกันค่ะ รวมถึงมีฟังก์ชันใหม่ๆที่ตอบโจทย์นักลงทุนเยอะมากๆนะคะ ตรงนี้ทันแนะนำเลยให้เพื่อนๆโหลดมาทดลองใช้งานกันนะคะกับแอป innovestx และก่อนที่จะจบคลิปนะคะ เดี๋ยวทันมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ พิเศษจาก innovestx นะคะ ลดค่าคอมหุ้นสหรัฐให้ทุกคนได้ลงทุนด้วยต้นทุนที่คุ้มกว่าเดิม 0.08 USD ต่อหุ้นขั้นต่ำ 2.99 USD นะคะ โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึง 30 ธันวาคม 2567 นี้นะคะ เดี๋ยวยังไงลิงก์รายละเอียดแอป แล้วก็โปรโมชั่นเดี๋ยวทันจะใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปค่ะและถ้าใครนะคะมีข้อสงสัยตรงไหนหรือว่าติดปัญหาอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อนๆสามารถติดต่อกับ innovestx ได้โดยตรงตามช่องทางที่ทันขึ้นให้ในหน้าจอนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดทันจะใส่เอาไว้ให้ด้านล่างด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทันหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนักลงทุนกันนะคะ เพื่อนๆลองไปใช้งานกันดูกับแอป innovestx เวอร์ชันใหม่ ส่วนตัวทันชอบเวอร์ชันใหม่นี้มากๆ มากกว่าเวอร์ชันเก่าเยอะเลยนะคะ ให้ไปเลย 10 เต็ม 10 เพื่อนๆลองไปใช้งานกันนะคะ ตรงนี้ข้อมูลแล้วก็เครื่องมือครบครัน เราใช้งานบ่อยๆ เราจะได้ลงทุนด้วยความรู้ความเข้าใจ แล้วก็จะได้มีความชำนาญมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมทันจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่าง ใครที่ชื่นชอบคลิปในวันนี้ฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปได้ และเดี๋ยวกลับมาพบกับทันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย